สวัสดีครับผมเก่งฉกาจชัชวัฒน์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอ อนุเคราะห์นะครับกดติดตามกด subscribe ให้ผมเก่งฉกาจชัชวัฒน์ด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีหลายๆ ครั้งเลยนะครับที่ได้แขกรับเชิญที่อยู่ข้างๆผมคือพรชัยชาวสวนเงินเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครนะครับประวัติของหลวงปู่สูนย์เนี่ยเป็นยังไงอยากให้คุณพรชัยชาวสวนเงินเล่าคร่าวๆ
หลวงปู่สูนย์ท่านเป็น คนที่อำเภอวาใหญ่จังหวัดอากาศอำนวยซึ่งเมื่อก่อนมันยังไม่มีอำเภออากาศอำนวย
เป็นเป็นอะไรเมื่อก่อนเป็น
เป็นอำเภอวานอนครับแต่เป็นจังหวัดสกลนคร
อืมครับ
ตอนที่ท่านเกิดนะ
ครับ
ครับผม ซึ่งเท่าที่รู้มาคร่าวๆท่านก็ได้บวชเณร จนถึงอายุแปด
บวชเณรวัด
แปด วัดวัดป่าอิสระธรรมเนี่ยครับ
อืมครับ
บวชจนถึงแปดพรรษา ก็ซึ่งได้ตามหลวงปู่หลวงปู่ศิลาอาจารย์ท่าน
อืม อืม
ไปกราบหลวงปู่มั่น
หลวงปู่ศิลานี่อยู่จังหวัดเดียวกัน
วัดป่าอิสระ เป็นเป็นเจ้าวัดวัดป่าอิสระธรรมซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ศิลาอ่าได้ตามหลวงปู่ศิลาไปกราบหลวงปู่มั่น
อ๋อ อืมครับ
ครับผมแล้วนั่นท่านก็ได้ลาสิกขามาหนึ่งครั้ง
อืมอืมครับ
มาช่วยพ่อแม่ทำงาน
อืมครับ
จนอายุครบยี่สิบ
ที่บ้านของหลวงปู่ทำอะไร
ทำนาครับเกษตรกรรมธรรมดา
เป็นเกษตรกรธรรมดาอืมลาสิกขาบทแล้วก็ไปช่วยพ่อแม่
ใช่ครับผม ทำนาทำเกษตรกรรม
แล้วนึกนึกยังไงถึงมาบวชครับ
ก็พอพอถึงอายุครบบวช
อืม
คือผู้ชายยี่สิบใช่ครับ
ยี่สิบยี่สิบ อ่า
ก็ครบบวชพออายุครบบวชท่านก็เลยได้มาบวชอุปอ่าอุปสมบทเป็นพระอีกรอบหนึ่ง
อืม
คราวนี้ด้วยคำว่า
ที่ไหนที่ไหนมาบวชที่ไหน
ที่วัดป่าอิสระธรรมครับ
อืมที่เดิม
หลวงปู่ศิลาเป็น องค์ที่เป็นองค์บวชให้
องค์อุปชา
อุปัชฌาย์ครับผม
อ่าครับ
แล้วก็ ก็ได้บวชแล้วก็ได้ศึกษาธรรมะได้จนจนถึงนักธรรมเอก
อืม
จนได้นักธรรมเอกบวชได้เจ็ดพรรษา
อืมครับ
ก็เลยได้ลาหลวงปู่ศิลาออกธุดงค์
ออกธุดงค์
ครับผมธุดงค์ก็ธุดงค์ได้ที่ฟังจากปากหลวงปู่หลวงปู่บอกที่ธุดงค์ธุดงค์มาทั้งหมดสิบหกพรรษา
อืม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 
สิบหกปี
อืมอืม
ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้หลังจากนั้นก็ยังกลับมาพำนักพักพิงที่วัดบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแล้วก็ธุดงค์ต่อไป
อืมครับ ไปหลายๆจังหวัดเลย
หลายๆจังหวัดครับแล้วก็ไปไป
พอจำได้ไหมมีจังหวัดไหนบ้าง
ก็เชียงใหม่ก็ไปเชียงรายก็ไปไปตามแถวแนวเทือกเขาทางเขาภูพานมั่งเขาเทือกเขา
ครับอีสานขึ้นเหนือ
อีสานขึ้นเหนือแล้วก็ลงใต้ก็ไป
มีทางใต้ด้วย
ครับผมแล้วก็ไปประเทศเพื่อนบ้าน
พม่าเหรอ
พม่า
อ่า
พม่าลาวไปหมด
อืมหืม
เท่าที่ท่านเล่ามาก็ไปสิบหกพรรษาที่ท่านไปทั่วหมดละ
นานนะสิบหกพรรษา
ใช่ครับผม แล้วก็ท่านก็เล่ามาว่าเออ ท่านมีความผูกพันกับเสือ เพราะอะไรตอนท่านไปที่ธุดงค์ในป่านะ
อืม ครับ
อ่าท่านเดินจงกรมอยู่ก็มีเสือลายพาดกรตัวใหญ่มา
ครับ
มายืนมองท่าน
โอ้อยู่ในป่า
ใช่ครับท่านท่านท่านก็เลยบอกว่าท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านก็แผ่เมตตาให้ไปทางใครทางมันนะ
อืม อืม ครับ
จะมาทำร้ายภิกษุสงฆ์เลย
อ่า
จะเป็นกรรมเดี๋ยวชาติหน้าจะเกิดเป็นเดรัจฉานอีก
อืม แผ่เมตตา
ใช่ครับเสือ
อย่ามาจองเวรซึ่งกันและกันเลยอืม
เสือก็เดินหนีหลีกหนีไปท่านก็บอกเจออย่างเงี้ยบ่อยครั้ง
อืมครับ
บ่อยครั้ง ท่านแต่ท่านบอกท่านไม่เคยกลัวเพราะ
อืมอืม
ก็ท่านได้เรียนร่ำเรียนวิชามาจากครูบาอาจารย์มาก็เยอะ
อืมอืม
เท่าที่รู้มาก็มีหลวงปู่อุ่น
คือพฤติพฤติกรรมของเสือถ้าเกิดว่าอยู่ในป่า
เจอเจอยังยังไงก็
เห็นแล้วเห็นคือ คือเสือนี่เป็นสัตว์กินเนื้อนะว่าเห็นหลวงปู่ไม่ไม่ทำอะไร
ใช่ไง ไม่ใช่ครับ
อืม
ก็ท่านได้แผ่เมตตาไปอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ท่านก็ได้มาจำพรรษาที่วัดป่าอิสระธรรม แล้วก็ได้หลวงปู่ศิลาก็ได้ให้ท่านไปสอบพระครู
อืมครับ
พระครูแล้วก็ได้ไปสอบพระอุปัชฌาย์ท่านก็ได้พระอุปัชฌาย์มา
อืม อืม
ปีสองพันห้าร้อยสิบหลวงปู่ศิลาท่านมรณภาพ
เอาครับ
อ่า หลวงปู่ก็รักษาการเจ้าวาดแทน
ครับ
แทนมาจนได้เป็นเป็นเจ้าวาดวัดป่าอิสระธรรม
อืม
แล้วก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอ
อืม
อากาศอำนวย
อืม
ก็เพิ่งเพิ่งได้ลาออกปลดประจำการจากเจ้าคณะอำเภอเมื่อเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาครับผมตอนนี้ก็เป็นรักษาการไอ้ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภออยู่
อืม อืม
ครับครับผมคราวนี้ก็ท่านก็ได้เป็นพระที่ถือสันโดษแต่ท่านเป็นพระที่เมตตา
อืมครับ
ไปที่ไปอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่จะมีลูกศิษย์ลูกหาไปกราบท่านเยอะ
อืมครับ
ก็ไปกราบท่านที่คือได้เคยไปอยู่กับหลวงปู่มหาเจิมที่ทางภาคใต้
ครับ
ค่ะก่อนท่านจะกลับมาท่านเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะลาจากหลวงปู่มหาเจิมหลวงปู่มหาเจิมบอกว่าท่านสูญไปแล้ว เดี๋ยวจะมีคนมาทำบุญบ่เนาะ
อืม
ท่านสูญอยู่นี่คนทำบุญไม่ขาดไม่สายแค่แสดงว่าถึงความเมตตา
อืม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 ท่าน
โชคลาภของท่านมีสูง
เห็นอะไรบางอย่างอืมครับ
ใช่ครับผม คราวนี้ท่านก็เลยได้กลับมาอยู่วัดป่าอิสระธรรมแล้วก็ตั้งแต่นั้นท่านก็ไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็มาทำดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอ ก็ทำหน้าที่จนไม่มีเวลาได้ไปไหนมาไหนก็
อืม อืมมีกิจนิมนต์ไปเรื่อยๆอืมครับ
ใช่ครับผมก็ก็จนได้ก็คือวัดป่าอิสระธรรมเนี่ยตอนนั้นไม่ยังไม่มีคนรู้จักเยอะแยะ
อืมมีมีมีเหมือนกันแต่มีน้อย
น้อยมากครับน้อยน้อยแต่คนที่รู้จักส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทางภาคกลางบ้างอะไรบ้างเพราะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะที่เป็นพระท่านท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยบวชพระปีปีหนึ่งก็สามร้อยกว่าองค์
อืมอืม อืมครับ อืมครับ อืมครับ
บางองค์ก็สึกบ้างไม่สึกบ้าง
ครับอืม
บางองค์ไม่สึกก็ได้พรรษาก็ไปหาวัดอยู่ไปตั้งวัดเองบ้างอะไรบ้าง
อืม อืมครับครับ
บางทีก็อยากจะได้บารมีหลวงปู่สูนย์ไปช่วยสร้างวัดสร้างวาก็นิมนต์ท่านไปอยู่ที่วัดนู้นบ้างวัดนี้บ้างก็ทำให้มีคนรู้จักหลวงปู่สูนย์เยอะ
อืม อืม อืมอืม อืมครับไงต่อฮะ
ครับผมคราวนี้ก็เลยมีคำว่าหลวงปู่สูนย์ไปอยู่ที่ไหนอ่ะจะไม่อดไม่อยากวัดนั้น
อืม ครับอืมแล้วเนี่ย
ครับผม
ที่มาที่ไปของวัตถุมงคลนะวัตถุมงคลน่ะ ครั้งแรกเลยเนี่ย เป็นเหรียญอะไร
อ่าเหรียญใบโพครับ
ใบโพธิ์นี่ครั้งแรกเลย
นะครับผมเหรียญรุ่นแรกสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับผม
เป็นดำริของหลวงปู่ไหมหรือว่า
ตอน ใช่ครับเป็นดำริเพราะตอนนั้นหลวงปู่กลับมาจากประเทศอินเดียได้ต้นศรีมหาโพธิ์มาสองต้น
อืม
มาปลูกตรงข้างโบสถ์ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ยังอยู่อืมครับ
ยังอยู่ครับ ก็ปลูกไว้สองต้นท่านก็เลยเออเห็นเหรียญว่าเห็นใบโพธิ์ก็อยากสร้างเหรียญให้มันเป็นรูปใบโพธิ์
อืมครับ
ครับผมก็เลยสร้างเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งบางคนก็เรียกเหรียญรูปหัวใจบางคนเหรียญเรียกเหรียญรูปใบโพธิ์
อืมนี่เนี่ยฟังนะครับบางคนเขาบอกว่าเหรียญใบโพปีสามห้าจริงๆแล้วเป็น
ปีสามสี่ครับ
ปีสามสี่ครับ
อ่า ก็สร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาโดยที่จำนวนแน่ชัดยังไม่มีใครรู้จำนวนแน่ชัดของเหรียญรุ่นนี้
ครับ
ซึ่งผมเองก็ไม่รู้จำนวนแน่ชัดแต่ที่รู้คร่าวๆอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นเหรียญ
อืม อืมผู้จัดสร้างใคร
หลวงปู่สูนย์เองครับ
หลวงปู่สูนย์โอ้โห
สร้างโรงงานให้ทำเองแต่ทำมามันตอนนั้นไม่มีมูลค่า
อืม เพราะอะไรฮะ
ท่านใช้แจก
แจก
ไม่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 ได้ให้คนบูชาในวัด
อืมใครมาทำบุญก็
อ่าท่านจะแจกของท่านไปเรื่อยไปที่ไหนท่านก็แจก
อืม
ว่าเมตตา
โอ้พี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวใครได้ยินเนี่ยไปเช่ายังมีเหรอเนี่ย
ที่วัดมันไม่มีแล้วครับมันมันหมดไปนานแล้ว
อ๋อ
มันหมดไปนานแล้วคือเหรียญรุ่นแรกเนี่ยท่านจะใช้แจกเอาแจกเอา
อืม
บางเหรียญท่านก็มีตะกรุด
อ๋อครับ
มีตะกรุดอยู่ในเหรียญผูกกับเชือกนะแล้วก็ผูกกับเหรียญไว้
อืม อืม
บางเหรียญก็จะเป็นอย่างนั้น
อืมคนแถวอากาศอำนวยชาวบ้านก็จะได้แทบทุกคนหลังคา
ได้ได้ได้ครับผม
ทุกหลังคาเรือน
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งเหรียญรุ่นแรกมีประสบการณ์ไหมมีมีประสบการณ์เยอะแต่ เหรียญไม่ได้แพร่หลาย
อืมครับอืม
แต่เหรียญหลวงปู่ที่มาแพร่หลายกันจริงๆคือเหรียญสยบสองพยัคฆ์
อ่าก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะสยบสองพยัคฆ์ พอเหรียญใบโพต่อจากเหรียญใบโพคือ
เหรียญรูปไข่เหรียญใหญ่ที่ข้างหลังเขียนว่าเหรียญรุ่นหนึ่ง
ผมไม่เคยเห็นนะ
อ่าซึ่ง ลูกศิษย์สร้าง
อืม
ลูกศิษย์สร้างให้สร้างโดยที่ไม่เข้าใจ
อืม
ว่ามีเหรียญรุ่นแรกอยู่แล้วก็เลยเขียนว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง
อืม อ๋อดังไหม
ก็ตอนนี้ก็ราคาเล่นเช่าหากันก็อยู่ประมาณสองพันสามพันแล้วแต่แล้วแต่สภาพ
ก็หา
แล้วแต่เนื้อ
ก็อยู่อยู่ในตลาดพระหรืออยู่ในคนที่กำลังเล่นเยอะไหม
มีครับมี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 ก็มีครับมี
มีเหมือนกัน อืม
แล้วแต่เนื้อแล้วแต่สภาพ
อืมหลังจากเนี่ยต่อไปอ่ะต่อไป
เป็นเสมามหาลาภ
เสมามหาราช
รุ่นที่สาม
อืม อืมอืม
เสมามหาลาภก็ ไม่ค่อยแรง
อืมเอา
เท่าที่ควร
ตัดเลยตัดความเลย จนมาเป็นอะไรที่ฮือฮาที่สุดคือ
อ่าเหรียญสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรก ก็ยังไม่ฮือฮาเท่าไหร่นะ
อืม รุ่นแรกคือ
ปีห้าห้านายอำเภอภูริทัศน์สร้าง
ในอำเภอสกลนครเนี่ยแหละครับ
ครับผม
อืม
มาดำรงตำแหน่งนายอำเภอปีห้าห้า
อืมอืมอืมไม่หลวงพ่อไม่ได้ดำริใช่ไหม
ไม่ครับไม่ไม่แต่มาขอสร้าง
อืม
มาขอมาบอกหลวงปู่ว่าจะสร้างให้
อืม
จะสร้างก็คือสร้างด้วยเจตนาดี
อืม
ไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองสักบาทหนึ่ง
อืมอืมอืม
โดยสมัยนั้นก็ บังคับ เขาเรียกว่าบังคับให้เพื่อจะทำบุญ
อืม อืม
ให้ผู้ใหญ่กำนันพวกอส
อืม
บูชา
อืม ครับ
โดยการหักเงินเดือน แล้วก็เอาเงินมาทำบุญกับหลวงปู่ทั้งหมด
อ๋อ อื ม
แล้วพระที่เหลือวัตถุมงคลที่เหลือ
อืม
ก็มาถวายหลวงปู่ทั้งหมด
อืม
ซึ่งเหรียญเงินสร้างห้าสิบห้าองค์
อืม
ทองแดงสร้างหนึ่งพัน
อืม
เหรียญอัปปาก้าสร้างสองพันองค์
อืม
แล้วก็เอามาให้หลวงปู่ หลวงปู่ก็แจกไปเรื่อย
แจกไปเรื่อย ทำนู่นทำนี่ไปให้คนที่มาทำบุญก็ไปเรื่อยๆ
อ่าค่ะใช่
จนมา
ใช่ มีประสบการณ์
วันหนึ่ง จนมาวันหนึ่งก็มีทางจังหวัดนครปฐมมานิมนต์ นิมนต์มาที่
ใช่ อ่านครชัยศรีครับ
นครชัยศรี หลังจากนั้นพี่ก็รู้สึกศรัทธา
ใช่ครับผม
ก่อนที่จะมาพบหลวงปู่สูนย์
ครับ
พี่ทำอาชีพอะไร
อ่า ทำอาชีพทั่วไปพวกโรงงานทั่วไปเนี่ยครับ
อืม อืม
ก็พอมีเงินเก็บบ้าง ก็กะว่าเออเรามาอยู่เดี๋ยวค่อยหาอะไรทำที่สกล
อืม ก็ก็ต้อง อ่า ใช้ร่างกายในการที่จะเอาเงินนั่นมาอืม
ใช่ครับ
มีคนบอกว่าขายหอยจริงๆไหม
ขายหอยไหม ไม่ใช่ขายหอยครับ คือตอนนั้นผมลำบากถึงช่วงขีดสุดตกต่ำ
อืม อืม
ไม่มีเงินจะกินข้าว
อืม
ก็ชวนแฟน
ครับ
ไปเก็บหอยตามคลอง คลองชลประทานนะ
อ่า
เอามากินกัน
โอ้ ถึงขนาดนั้นเลยนะครับช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อืม
ใช่
พอหลวงปู่นะครับ มาที่นครชัยศรีก็เห็น
ครับผม
ก็เกิดการศรัทธา
อ่า เอางี้ดีกว่า ตอนแรกยังไม่ได้ศรัทธามากมาย
อืม
ว่าที่ไปอยู่กับหลวงปู่ก็อยากจะลองทำบุญ
อืม
ไปทำบุญ แล้วคราวนี้อธิษฐาน
อืม
ด้วยตัวผมเองเป็นคนไม่เคยถูกหวย
ครับ
ก็เลยอธิษฐานถ้า ถ้าเกิดหลวงปู่นะ
ครับ
ช่วยให้ผมมีโชคมีลาภถูกหวย
ครับ
หรือว่าพอมีทุนทรัพย์จะไปอยู่ดูแล
อืม
ถูกจริง
ถูกเท่าไหร่ใช่ไหม
ตอนนั้นถูกมารู้สึกจะสี่หมื่น
สี่หมื่นเนี่ยโอ้โหดีใจแล้ว เพราะว่าตอนนั้นเราก็ต้องชีวิตเราค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะโอ้สี่หมื่นนี่พระเจ้าเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมอืมดีใจ
ก็ ก็ไปอยู่ก็ใช้เงินนั่นแหละ ดูแลไปทำอะไรไป ทำ ทำอะไรของผมไปเรื่อย
อืม อืม อืม
ตามวาระต่างๆที่เราจะทำได้
อืม
ก็ได้อยู่อุปถากก็ญาติโยมก็เริ่มเข้ามาบ้าง
อ๋อ หลังพอถูกหวยเสร็จไอ้รู้ก็เห็นหลวงปู่ก็ไปขอถวายเขาเรียกเลยไงนะ ไป
ถวายการรับใช้
ถวายก็รับใช้ไปอยู่กับหลวงปู่ที่จังหวัดสกลนครวัดป่าอิสระธรรมอืม
ตะวัน ใช่ครับ
อยู่นานไหม
โอ้ ตอนนั้นอยู่ได้เกือบปี
เกือบปี จนเป็นที่รัก
ครับผม จน
รักไหมรักไหม
น่าจะรักผมวางใจอ่ะ เขาเรียกว่าวางใจเพราะ
อืม เรารับใช้เราด
ครับผ้ม
วยด้วยด้วยด้วยจิตใจบริสุทธิ์
ใช่ครับ
อืม
คราวนี้ก็ใช้เงินตรงนั้น ผมก็เริ่ม
อืม
เริ่มใช้เงินตรงนั้น
อืม
ไม่มีอะไรจะทำเนาะ
อืม
งานก็ไม่ได้ทำ
ครับ
ก็เอาเงินตรงที่มีอะ
ครับ
ไปเช่าพระ เช่าพระหลวงปู่มาขายที่วัด
อืม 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 อืม
ใครมา ใครมากราบหลวงปู่ก็พอได้พอได้
ก็เหรียญใบโพบ้าง เหรียญรูปไข่บ้าง
เรียน อ่า ครับผม แต่จริงๆอะที่มาพลิกชีวิตจริงๆเลย
อืม อืม
คือเหรียญสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรก
อืม ก็ไม่ได้คาดคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นผู้สร้าง
ไม่คิดครับ
นั่งอยู่ธรรมดาเนี่ยแหละ
ก็ก็กะจับพระมา มาปล่อยให้คนเช่าบูชาไปเฉยๆ
อืม ครับ
ที่ว่าพลิกชีวิตผม เพราะเหรียญสยบสองพยัคฆ์รุ่นแรก ทำไมผมถึงมีความผูกพันกับเหรียญสยบสองพยัคฆ์
ครับ
ตอนนั้นผมพูดตรงๆว่าผมเช่าแค่เหรียญละห้าร้อย
เหรียญละห้าร้อยอืม
แล้วผมมามาออกอยู่ในวัดอะสองพันห้า
อืม โหช่วงนั้นรู้สึกดีใจเลยมีพลังเลย
วันวันนั้นผมเช่ามาสองพันบาท
เป็นเนื้อ
อ่าเป็นเนื้อปลาก้า
อืม
เช่ามาทั้งหมดสี่องค์
อืม
สี่องค์ สี่องค์ก็คือว่า เราก็ไปวางที่ตู้
อืม ตู้ที่วัดอ่ะ
วันนั้น ใช่ครับ มีคณะจากกรุงเทพมา
อืม
เขาลองเสี่ยง
อืมอืม
ลองเสี่ยงเสนอขาย
อ๋อสองพัน
เสนอขายสองพันห้าเลยครับ
อืมอืม
ลองเสนอให้เขาบูชา
อืม
คนละองค์คนละองค์ไม่พอขายเพราะพระมีแค่สี่องค์เขามากันเยอะ
อืม
วันนั้นผมได้เงินวันนั้น
โอ้ราคาก็สองพันห้านะแล้วก็เป็นพระที่ออกใหม่ด้วยอืมก็สองพันห้าถือว่าโอ้โห
ใช่ครับ แล้วก็คราวนี้ผมก็เลยหาพระหลวงปู่มาเรื่อย
อืม
ได้สองพยัคฆ์เคยตอนณจุดพีคของผมเคยมีเหรียญสยบสองพยัคฆ์แรกเป็นร้อยเหรียญรับซื้อ
อืม
รับซื้อแบบชนิดว่าวันหนึ่งออกได้สิบองค์มั่งยี่สิบองค์มั่ง้
โอ องค์
แล้วก็แค่เก็บไปเลยแต่ตอนที่ว่าผมได้มาสร้างเหรียญสยบสองพยัคฆ์สอหนึ่ง
อืม
คือเงินเรามีเงินให้จริงเพราะอะไรเราไปเช่าพระเก็บไว้
อืมอืมอืม
เช่าพระเก็บไว้ก็เยอะเพราะเงินเราก็ใช้หมุนนะนะ
อืม อืมอืมแล้วทำไมอยู่ดีๆมากลายมาเป็นผู้สร้างสยบสองพยัคฆ์
พ่อพ่อหลวงปู่กลัวผมไม่
รุ่น สอนหนึ่ง
หลวงปู่อยากให้ เขาเรียกว่าอะไรอะกลัวผมลำบาก
อืม
ก็เห็นว่าชีวิตก็ไม่ค่อยดีกระท่อนกระแท่น
อืม
แต่ผมมันไม่คิดว่าจะสร้างผม ด้วยคำว่าปัจจัยเราไม่มี
อืมเราไม่มีตังค์
มีมีแค่ก็มีหมื่นห้าพันเนาะ
อืม
หมื่นห้าพันมันสร้างพาไม่ได้
อืมอืม
ผมก็รู้ผมก็คิดไม่ได้หรอกแต่อยู่ดีด้วยหลวงปู่หยิบ
อืม
บล็อกมาให้
บล็อก
บล็อกสยบสองพยัคฆ์
รุ่น
รุ่นรุ่นแรก
รุ่นในอำเภอนะในอำเภอสร้างเสร็จเขาให้บล็อกเหรอ
นายอำเภอ ให้บล็อก
ไม่ไม่ได้ทำลาย
ใช่ครับบอกไว้ให้หลวงปู่ซึ่ง
อืม
คนในวัดก็ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำผมเองก็ไม่เคยรู้
อืม อืม
แต่อยู่หลวงปู่อยู่ดีหยิบออกมาจากในกุฏิเอาตาหนึ่งเอาไปสร้าง
เอาเขาเรียกเรียกเรียกตะหนึ่งเหรอเอาไปสร้างคิดยังไงตอนนั้น
ครับผม ผมก็ยังไม่รู้บล็อกอะไรขึ้นไปดูอ้าวบล็อกสองพยัคฆ์ยังอยู่อีกเหรอ
อืมอืม
แล้วคือคือมันเป็นมหัศจรรย์ตรงไหนรู้ไหม
อืม
ปีห้าห้าตอนที่ผมได้สร้างปีหกสาม
อืม
แปดปี
อืม
บล็อกไม่มีสนิมเลยนิดเดียวก็ไม่มี
เก็บอย่างดีรักษาอย่างดี
ไม่ครับหลวงปู่วางไว้เฉยๆเลย
อืม
วางแบบไม่มีการชุบน้ำมันไม่มีการเคลือบน้ำมันเป็นเป็นบล็อกแห้งๆมาเลย
อืมอืม อืมอืม
แต่ไม่มีสนิม
อืม
ซึ่งผมก็แปลกใจมาก
อืม
เอ๊ะทำไมบล็อกไม่มีสนิมเลย
อืมแต่หนึ่งเอาไปเอาไปสร้าง
ครับผม
รีบรีบไปไหม
ผมก็บอกไม่มีตังค์
อืม
เพราะหลวงปู่ว่าผมไม่มีตังค์สร้างไม่ได้หรอกยาก
อืมอ่า
หลวงปู่บอกเอาไปเถอะเอาไปทำอ่ะหลวงปู่บอกให้ทำไปติดต่อโรงงานเลย
อ๋อแล้วทำไมทำไมหลวงปู่หลวงปู่พูดอย่างนั้นก็ไม่มีตังค์นะทำไมหลวงปู่หลวงปู่มั่นใจอย่างนั้น
หมื่นห้า หลวงปู่บอกเสร็จเสร็จผมก็เชื่อเชื่อว่าเสร็จหลวงปู่บอกเสร็จก็ด้วยความว่าเราศรัทธาไง
อ๋อคือ คืออ๋อ
ก็เชื่อว่าเสร็จ
มาคือเรามีความศรัทธาหลวงคิดว่าหลวงปู่เนี่ยคือวาจาสิทธิ์อยู่แล้วเอาเอาวะ
นะ
ลุยเลย
เลย
เดินหน้า
นะ
อืมอืมเข้าที่
เอา
ลง
โรงงานเอาบล็อกเอาบล็อกไปให้โรงงานก่อนแล้วก็
อืม
บอกว่าผมมีเงินมัดจำอยู่แค่เนี้ย
อืม
ปั๊มให้ผมก่อนได้ไหม
อืมครับ
ทยอยปั๊มเอาเดี๋ยวผมมีตังค์ผมค่อยมาเพิ่ม
อืม ครับ
ก็ ก็
ผ่านไป
ก็ผ่านไปก็ ก็ขาย
ถ้าถามจริงอ่ะ เขาเขาเขาไอ้จริงๆนะไอ้บล็อกบล็อกใหม่ถ้าเกิดแกะจริงๆเนี่ยราคาเท่าไหร่
เอาแบบแกะขี้เหร่ขี้เหร่ถูกๆเลยสอง
ครับ
สองหมื่น
สองหมื่นอืมอันนี้ก็ตัดไปตัดไม่ต้องมีนู่นมีนี่นะแต่ก็เอาบล็อกนี้ไปให้เขา
ใช่ ใช่ครับ
บอกบอกจำนวนไหม
ตอนแรกบอกบอกว่าอยากเขาถามว่าอยากได้เท่าไหร่ผมบอกอยากได้สักหมื่นห้าทองแดง
อืม
ตอนนั้นกะทำทองแดงอย่างเดียวด้วยซ้ำ
เขาคิดเงินไหมตอนนั้นเขาคิดเงินเป็นจำนวนเงินไหม
เขาก็จะคิดมัดจำครึ่งผมบอกผมผมก็บอกไม่มีมีแค่นี้ทำให้ผมก่อนเดี๋ยว
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวหามาให้
เดี๋ยวหาให้
อืม
เขาก็ยอมเพราะยังไง
อืม
เหรียญถึงเขาปั๊มมาถึงผมเอาเอาพระไปไม่ได้เงินหมื่นห้าเขาได้อยู่แล้วเอาเงินมาจำ
อืมอืม
บล็อกก็อยู่กับเขา
อืม
เหรียญเขาก็เสียหายตรงไหนเขาไม่เสียหายเขาไปหล่อใหม่มารีดใหม่เขาก็มาปั๊มเป็นพระได้อีก
อืม แต่บอกว่าเดี๋ยวจะมาติดต่อใหม่แต่ว่าเนี่ยเอาแน่
ครับผม
ตอนนั้นคิดไหมว่าจะหาเงินจากที่ไหน
คิดครับ ทีแรกผมกะว่าบอกเออหลวงปู่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไม่มีตังค์ไอ้นี่
อืม
ก็เลยเปิดจองหน้าวัด
อืม
หลวงปู่ให้เปิดจองหน้าวัดนี่แหละ
อืมอืม
เปิดจองก็ไม่ใช่เป็นใบจองอย่างอย่างที่เห็นมือวางทุกวันนี้
อ่าอ่า
เป็นใบพิมพ์กระดาษธรรมดารูปอะไรก็ไม่เป็นพิมพ์ใส่กระดาษ
อ่า
เอสี่
อ๋ออ๋อ
ใบจองกระดาษ เอ สี่ แผ่นแผ่นหนึ่งเนี่ย
บ้านบ้านเลยบ้านบ้านเลย
กระดาษ เอ สี่ แผ่นหนึ่งอะได้ใบจองสองใบ
อ่า อืมอืม
ทำเนื้อก็ไม่ทำเยอะ
อืม
ทำเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อเงิน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เนื้อผงแค่นั้น
อืม
เสร็จ แล้วมันก็ ปาฏิหาริย์
ยังไงปาฏิหาริย์ยังไง
ถูกหวย
โอ้ถูกหวย
ถูก รัฐบาลนะ
แพงไหมได้เยอะไหม
งวดแรกได้แสนกว่าบาทดีใจเอาเงินมาให้ก่อนเลย
เอาไปจ่ายค่ามัดจำค่าอะไรเขาเลย
ให้ให้เขาก่อนเลย
มันพอยังอ่ะแสนกว่าบาทนี่มันพอไหม
มันไม่พอ
ไม่พออ่ะไม่คิดหนักอีกเหรองั้น
เพราะ มันไม่พอเพราะมันมันเรียนเงินอีกเรียนนวะอีก
ในใจคิดยังไง
ไม่ใช่ผมมีเงินมีเงินแสนกว่าบาทผมไปให้ก่อนแล้ว
อืม
คราวนี้ก็คิดถึงเนื้อเงินกับเนื้อนวะ
เออตอนคือ
ตอนนั้นกะทำทองแดงอย่างเดียว
ตอนนั้นดีใจไหมที่ดีใจมากเลยว่าเอออยู่ดีๆก็ได้แสนนึกถึงหลวงปู่ไหม
นึกถึงครับ
นึกถึงว่า
นึกถึงคำว่าสำเร็จ คราวนี้ก็เชื่อ
มีกำลังใจเลยเขาเนี่ย
ใช่ครับคราวนี้ก็ ก็ปล่อยพระที่เราจับมาไปเรื่อยมั่งอะไรมั่ง
อืม อืม
ถูกหวยอีกรอบหนึ่ง
อืม
รอบนี้แหละจุดพีครอบนี้แหละผมจ่ายโรงงานหมด
อืม เท่าไหร่ถูกอีกครั้งหนึ่งเท่าไหร่
สองแสนกว่าสามรอบผมได้ประมาณสองแสนกว่าบาทอะ
ก็เคลียร์หมด
เคลียร์หมดแล้วก็เงิน
อืม
เคลียร์จนหมดได้เหรียญเงินมาสามร้อยได้นวะสี่เก้าเก้า
อืม
แต่ก็
มีมีมีจำนวนจำนวน
เนื้อเนื้อทองแดงหมื่นห้าพันองค์เนื้อเงินสามร้อย
เนื้อเงินสามร้อย
นวะสี่เก้าเก้า
นวะสี่กับข้าว
แค่นี้
แค่นี้เอง
แล้วก็มีเนื้อผงอีกอย่างละหมื่นสี่ละหมื่น
อ๋อเนื้อเนื้อผงก็สีขาวกับสีดำ
ครับสี่ละหมื่น
อืม โอ้
แค่นี้ครับไม่มีอะไรเยอะ แค่แล้วก็ ก็เออดีใจ
อืม
พระอย่างน้อยไม่ต้องเป็นนี่แหละ
อืมอืม
อย่างน้อยหน้าตู้วัดก็ต้องมีพระด้วยเนี่ย
ก็ไม่คาดคิดว่าพระสอนหนึ่งจะดังก็แค่ว่าจะเอาไปไว้ที่หน้าวัดอ่าให้คนที่มาวัด
เออก็ หน้าเวลาคนใช่ใช่คิดแค่นั้น
อ่าอ่าเช่าไปองค์ละร้อยสองร้อยอืม
ก็ประมาณนั้น
อืม
ก็เออว่าเราอย่างน้อยก็มีพระไว้หน้าตู้วัดเราก็พอวันละ อ่าคนมาบูชาวันละสองสามองค์แล้วก็พออยู่ได้ละคิดอย่างนี้
อืมนี่มันมาถึงจุดพลิกได้ไง
จุดพีคคือผมโดนโควิดที
อืม
สอหนึ่งคนเข้าวัดไม่ได้คราวนี้สอหนึ่งออกมาปุ๊บโดนโควิด
อืมอืมอืม อืม
โดนโควิดคนก็เข้าวัดไม่ได้ทำไง
อืม อืม อืม
ก็ ทำตะกรุดอันนั้น
อืม
ก็ไม่รู้จะทำไง
อืม
สอหนึ่งก็ยังไม่เป็นที่นิยม
ครับ
ก็ทำตะกรุด
อืม
ซื้อซื้อแผ่นทองแดง
อืม
ก็ลูกศิษย์กับอาจารย์
ให้ให้หลวงพ่ออาจารย์
ให้หลวงปู่อาจารย์ไปซื้อมาเพิ่ม
อืม
ร้อยแผ่น
อืม
ให้หลวงปู่จารย์ไปเรื่อย
อืม
หลวงปู่ว่างกับอาจารย์ก็ไม่มีอะไรนั่งคุยไปหลวงปู่อาจารย์แผ่นตะกรุดเสกไปให้
อืม ครับครับ
ผมก็มาถัก ถักเป็นตะกรุดสีดำ
อืม
ถักตะกรุดสีดำแล้วก็ เอาไปขายในเพจ
อ่า
ดอกละห้าร้อยบ้างหกร้อยบ้าง
ก็ขายได้
เขาวันละวันได้ดอกสองดอก
อืม
คือมันเป็นเชือกแล้วก็ให้แฟนถักเชือกเป็นเชือกคาดเอว
อืมอืมอ๋อ
ผมถักเป็นดอกตะกรุดให้แฟนถักเชือกคาดเอวก็ขายพร้อมเชือกชา
อืม อืม อืม
ซึ่งทุกวันนี้ ผมยังยังหาตะกรุดรุ่นหนึ่งกลับมาไม่มี
ไม่มีละอืมแล้วมันดังยังไงสอนหนึ่งมันดังยังไง
หลังโควิด
อืมทำไมถึงดังอ่ะ
หลังโควิดมันมี มีผมได้ออก YouTube ช่องนึง
อืม
คนก็ตามมาเรื่อยคราวนี้พอคนตามมา
อืม
อาจจะเป็นด้วยคำพูดที่ผมพูดด้วยความเป็นจริงและเป็นธรรมชาติหรือเปล่า
ธรรมชาติ